มาดูนี่ไอติมเขาเรียกไอศครีม
น้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปอร่อยมาก
ไอศครีมอะไรนะ Renny อะไร ชื่ออะไรเนาะเรนนี่ไอศ
Renny Ice Cream ค่ะ
Renny ไอศครีมครับพี่พศ
ครีมเป็นไอศครีมแบบกดรูดมันก็ไหลออกมา
เป็นไอศครีม soft serve
soft
soft serve
นะครับเป็นแฟรนไชส์ใหม่ล่าสุดของบริษัท
serve นะครับ
Renny คอร์ปอเรชั่นของเรานะครับซึ่งในเครือของ Renny เนี่ยเรามีแฟรนไชส์มากกว่า
อืม
10,000 สาขาทุกผลิตภัณฑ์นะครับซึ่ง
อืม อืม
อืม
ปีนี้ปี 2567 เนี่ย
ค่ะ
เราต้องการให้ผู้ที่ลงทุนนะครับไม่รู้จะลงทุนอะไรมีตังค์แต่ไม่รู้ว่าจะสร้างอาชีพสร้างธุรกิจได้อย่างไรนะครับเราจึงเปิดโอกาสนะครับให้นักลงทุนนะครับมีโอกาสลงทุนนะง่ายๆฮะประเทศไทยเรา
อืม ใช่ใช่ อืม
ร้อนถึง 11 เดือนครึ่ง
ใช่ มีตังก็ออกมาลงทุนนะไปเก็บไว้ในธนาคารเดี๋ยวโดนไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์โกงนะตอนนี้มันยิ่งแบบ
นะครับ
จริง เท่าไหร่เป็นไงกี่บาท
หลายทางมาก
Renny Ice Cream นะครับเริ่มต้นลงทุนเพียงแค่ 59,900 บาทเท่านั้นนะครับ
อืมได้หมดเลย
ได้แบบนี้ไปเลย
ได้ตู้ด้วยไหม
นะครับได้ตู้ด้วยครับ
แล้ว
ได้ตู้ด้วยได้
ไอติมเขามีหลายรสชาตินะ
และเราก็สอนสูตรฟรี
ได้ด้วย
ได้ด้วยครับพี่ก้อง
อืม
นะครับพร้อมนะครับเหมาะสำหรับพื้นที่หน้าโรงเรียนหน้าในวัดนะครับแล้วก็พื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับหาก
อืม
และเมืองไทยเราเป็นเมืองร้อนนะอย่างที่บอกเพราะว่าไอศกรีมเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทานได้นะครับ
อืม ใช่ ไม่กินไปแล้วเมื่อกี้นี้
อร่อยมาก
เพราะฉะนั้น
อร่อยเพราะว่า
วันนี้นะครับสำหรับคนที่อยากลงทุนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อืม ใช่นะครับแล้ววันถ้าใครไม่รู้จะติดต่อยังไงโทรไม่ทันนุ่นไปเลยวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่จะถึงนี้15กุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัล
พลาซ่าลาดพร้าวค่ะ
ชั้น 5 นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น5แล้วก็มีนอกจากที่เห็น2อันนี้แล้วมีอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น
ขนมโตเกียว
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะแฟรนไชส์ชานมไข่มุกแฟรนไชส์ชาไทย25
มีหลายธุรกิจ นะ
บาทค่ะเครื่องหยอดเหรียญทำเงินขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นตู้ขายซูชิหรือไงอะไรแบบนี้ไปดูได้ในงานเลยค่ะ
ใช่ นะครับแล้วก็มีนี่ด้วยพวก มีหลายธุรกิจมันได้สะดวกซักนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์โอ้เยอะแยะไปหมด
ใช่มี
15 นี้
นะครับขอนิดนึงครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับ
เป็น ค่ะ
ไปตรงนู้นเลยขอนิดนึง
ทุกท่านที่ดูรายการนี้และไปเยี่ยมที่บูธนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
ครับ พี่เดินเข้าไปตรงนู้น ครับผม
เรามีนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับเรามีโปรโมชั่นให้ผ่อน 0%
ว้า
2 งว
เล
ว
ดเลยนะครับสำหรับรายการนี้และงานนี้ครับ
ิศ เลิศ ผ่อน 0%ด้วย
ผ่อน กับธนาคารเหรอ
ผ่อนกับบริษัทเราได้เลยครับ
อ๋ออู้